สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกับนุกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะนุกเอาเมนูง่ายๆนะคะ เป็นอาหารจานเดียวในช่วงเก็บตัวนี้นะคะ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีค่ะ นั่นก็คือเมนูข้าวผัดไส้กรอกใส่ไข่นะคะ ซึ่งทำอย่างไรแบบมืออาชีพนะคะ ไม่ผัดแล้วข้าวจะสวยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ข้าวไม่แฉะนะคะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะ กรอกนะคะ ซึ่งสูตรนี้นะคะบอกเลยว่าอร่อยมากนะคะ และผัดอย่างไรนะคะ ให้ข้าวไม่เละนะคะ รวมถึงไข่ไม่เป็นก้อนค่ะ ซึ่งในสูตรนี้นะคะ ก็จะใช้น้ำมันทานดอกทานตะวันนะคะ ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปค่ะ เจียวกระเทียมให้หอมก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เจียวกระเทียมพอให้หอมและเหลืองนะคะ และก็ใส่ไข่ลงไปค่ะ ใส่ไข่แค่หนึ่งฟอง และรีบขยี้ไข่นะคะ อย่าให้ไข่จับตัวเป็นก้อนเป็นอันขาดเลยนะคะ ขยี้นะคะ จนเป็นเนื้อเดียวเสร็จนะคะ หลังจากนั้น ใส่ข้าวลงไปนะคะ และขยี้ข้าวนะคะ ไม่ให้เป็นก้อน แนะนำว่าถ้าเป็นข้าวเกล่ายิ่งดีนะคะ จะอร่อยมากเลยนะคะ แล้วใส่ในส่วนของไส้กรอกที่หั่นเตรียมไว้นะคะ และ คลุกเคล้าให้เข้ากัน หลังจากนั้นตามด้วยพริกไทยดำนะคะ น้ำปลา ซีอิ๊วขาวค่ะ และปรุงรสตัดรสด้วยน้ำตาลนิดหน่อยนะคะ สุดท้ายนะคะ จบด้วยต้นหอมค่ะ ตกแต่งจานให้สวยงามไปเสิร์ฟเด็กๆกันค่ะ โดยเมนูนี้เราเลือกเสิร์ฟกับไข่ดาวที่เยิ้มๆนะคะ เด็กจะชอบมากๆเลยนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมอย่าลืมกดแชร์เพื่อบอกต่อคลิปดีๆค่ะ คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ